สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนครับผม สวัสดี FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดครับ มื้อนี้วันว่างครับ หลังจากที่เราไปออนทัวร์กรุงเทพฯครั้งแรกมาครับ ที่ฉลองกรุง 39 ครับ เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานครครับผม พี่น้องก็ให้การตอบรับ กระแสตอบรับเป็นอย่างดีครับ พี่น้อง FC เพิ่นไปหาไปเยี่ยมยามถามข่าวอยู่ทางหน้างานก็มี ผู้ให้พี่น้องให้กำลังใจทางโซเชียลก็หลาย ทางไลฟ์สด ทางช่องเพจวรชัยนะครับ ทางเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าโอเค การตอบรับเป็นอย่างดีเลยครับผม มื้อนี้ก็วันว่างๆครับ บ่มีหยังครับ มาอัปเดตเสาโดมครับ ว่าเสาโดมของเฮานี่ยังสิอยู่คือเก่าบ่ ปลวกสิเจาะบ่ เพราะว่าพี่น้องว่าคันบ่มีหยังก็เข้าไปถ่ายอยู่หน้างานกันนะครับ อยู่บ้าน บ้านพักถ่ายเสาโดมครับผม เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันว่าเสาโดมยังอยู่ดีคือเก่าบ่ นี่ครับ เสาโดม ยังอยู่ปกติดีครับ ปลวกบ่ทันได้ขึ้นครับ ครับผม สำหรับรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด ลำแพนเต้ยสะเดิด วันนี้ไม่มีงานครับผม จอด สำหรับหน่วยหนึ่งมีงานอีกที่คือ วันที่ 10 11 12 ครับผม วันที่ 10 อยู่ที่อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น 11 อยู่ที่ตำบลสาวัตถี แต่ว่าบ้านหยังผมบ่แน่ใจ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ 12 12 อยู่ไสนะ จำบ่ได้ ของรถแห่หน่วยหนึ่งมีงาน 10 11 12 ครับผม ช่วงนี้ก็พักก่อนครับผม หลังจากไปออนทัวร์ทางกรุงเทพฯมา ช่วงนี้ช่วงว่างๆ ซึ่งช่วงนี้ก็ฝนตกครับ ก็ดีเลยแหละ บ่ทันได้มีงาน ฝนตกทุกมื้อครับ อีก 2-3 มื้อน่ะสิหมดมั้ง ฝนช่วงแรกครับ นี่บรรยากาศในโดมฮุนได เพิ่นกำลังก่อสร้างอหย่างเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เป็นห้องพักอิหยังสักอย่างหรือบ่ หรือว่าห้องเก็บของบ่ ผมบ่แน่ใจกันครับ พอสร้างไว้อยู่แต่ว่า นี่ครับ ห้องพักสร้างเพิ่ม ห้องพักหรือเปล่า บ่แน่ใจนะครับ ว่าบ่รู้ว่าเป็นห้องอิหยัง ในการพัฒนาองค์กรของบอสโจ ยมนินทร์ครับ พัฒนาไปเรื่อย แต่แลดูน่าจะเป็นห้องพักนะ มีหน้าต่างเป็นสัดเป็นส่วน ได้ยินว่าห้องพักหมอลำหรือเปล่า แว่วๆ นะ เดี๋ยวเราต้องมาถามช่างอีกทีหนึ่งครับผม ห้องพักนักดนตรี วงใหญ่ ช่วงนี้ก็บ่มีไผอยู่ เงียบ โอ้ย คิดฮอดพ่อใหญ่แหม่มแต่ว่าห้องนี้แหม พ่อใหญ่แหม่มบ่อยู่ พ่อใหญ่แหม่มไปพัทยา ครับ เงียบ บ่มีไผอยู่ คิดฮอดทีมงานแท้เนาะ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง ช่วงบ่มีงาน ผมก็เข้ามาเล่น มาอัปเดตสำนักงานให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าพี่น้องเอฟซีหลายๆ คนก็ว่า เออ อาจารย์โอ ถ่ายในสำนักงานให้เบิ่งแหน่ เพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ เพิ่นไปฮอดไสแล้ว เพิ่นเฮ็ดอันใดแหน่ นี่แหละครับ ผมก็มาถ่ายให้เบิ่ง โอ้ เพิ่นเฮ็ดเป็นสัดเป็นส่วนดี ต่อไปก็จะเป็นอาณาจักรอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ เพิ่นสิบ่ให้ไปอยู่ข้างนอกแล้ว เพิ่นสิให้เข้ามาอยู่ทางใน เข้ามาอยู่ในนี่หมดเลย เทิงแดนเซอร์ เทิงหมอลำ เทิงทุกอย่าง เป็นอาณาจักรเลยครับ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สมัยตะกี้เคยได้ยินแต่อาณาจักรวังเสียงอีสานเนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดคัก แต่ว่ามาพ้อบอสโจ ยมนินทร์ โอ้ บ่แพ้ครับ ดีบ่ดีอาจจะยิ่งใหญ่กว่า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ เพิ่นพัฒนาไปเรื่อย โอ้ ผมยอมรับอยู่ว่าไอเดียเพิ่น แบบเพิ่นพัฒนาบ่มีจุดสิ้นสุดอีหลีครับ สำหรับบอสโจ ช่างยังไม่มา ยัง เดี๋ยวลองรอเพิ่นไปเฮ็ดอิหยังทางพู้น จั่งถามเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง ทางพู้นก็ห้องพักนักดนตรีลำเพลิน ลำแพน เต้ยสะเดิดครับผม ก็เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ อยู่ในช่วงปูกระเบื้องบ่ ปูกระเบื้องบ่รู้กับห้องน้ำ ห้องน้ำ บ่รู้เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว เดี๋ยวย่างไปเบิ่งจักคราวครับ นี่ครับ ฮอดแล้ว ห้องพักนักดนตรีลำเพลิน ลำแพน เต้ยสะเดิดครับผม อัปเดต ช่วงปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว เหลือแต่เก็บสีบ่ เก็บสี ห้องน้ำก็ใกล้แล้ว เหลือแต่ตั้งโถครับ ปูกระเบื้องในห้องน้ำเสร็จแล้วครับ เย็นดีครับพี่น้อง ห้องพักทีมงานนักดนตรีรถแห่ลำเพลินลำแพนเต้ยสะเดิด กว้างขวาง น่าอยู่ครับ น่าอยู่ เราไปถามช่างครับว่าเพิ่นทำอะไร ที่ว่าห้องพักเลยครับ เพิ่นพักกินข้าวอยู่ ได้หยังกินเนาะครับพ่อ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ตำครับ ส้มตำ
ส้มตำติ อาหารหลักบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับ
ว่าสรุปไอ้ห้องนั้นเพิ่นสิเฮ็ดอีหยัง ที่ว่ากำลังเฮ็ด
หางเครื่องครับ
ห้องพักแดนเซอร์แม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ เพิ่นสิย้ายบ่ให้ไปอยู่ทางนอก เพิ่นให้มาอยู่นี่หมดแม่นบ่ได้ยินว่า
แม่น ครับ
เป็นอาณาจักรเนาะ
แม่น
เป็นห้องพักแดนเซอร์
ครับ ห้องโล่ง
ห้อง โล่งเลย ห้องยาวเลยแม่นบ่
แม่นครับ
คือบ่กั้น
บ่ครับ
อ๋อ อยู่รวม นอนรวมเลยเนาะ เออ ก็อบอุ่น
ติดพัดลม
อบอุ่นดี ยามหนาวอบอุ่นดี
แม่นครับ
<laughs> แต่ยามร้อนก็อดเอา เปิดพัดลม
ธรรมดาแหละครับ ยามร้อน
แต่ว่าทางหลังบ่ได้เจาะหน้าต่างมา คือเปิด เฮาเปิดหน้าอย่างเดียวแม่นบ่
ก็บางทีอาจสิได้เจาะครับ
เพราะว่าผมว่ามันน่าจะร้อนพอสมควรนะ
เพิ่นก็ว่าสิเจาะทีหลัง
อ๋อ
เฮ็ดทางหน้าแล้วก่อนว่าซั่น
ครับ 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 อ๋อ สรุปคือห้องนั้นคือห้องพักแดนเซอร์นะครับ ตอนแรกนึกว่าห้องพักหมอลำว่าซั่น ถามแม่วัน แม่วันว่าห้องพักหมอลำพะนะ อ๋อ เป็นห้องพักแดนเซอร์
ห้องแดนเซอร์ครับ
ครับ ครับ ครับ
ห้องหมอลำก็ขึ้นอีก บ่โดนดอก
อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นแม่นบ่ ช่วงพื้นที่ว่างๆ ต่อห้องนี้ไปแม่นบ่
แม่นครับ แม่น
อ๋อ โอ้ สองชั้น โอ้ โครงการใหญ่ โครงการ 100 ล้านตัวนี้ <laughs> โครงการอาณาจักรพันล้านพุ้นตัวนี้ โอ้ ยอมรับ ยอมรับ เพิ่นพัฒนาเก่งอีหลี
นี่ครับ อยู่นำกันหลายคนนะครับ
ครับ แต่ว่าคือสิบ่ไปไสเลยแม่นบ่ อยู่นี่เลย ยาวเลยแม่นบ่
ครับ บ่ได้ไปไสดอก
ปักหลักเลยแม่นบ่ ปักหลักเลย
นี่แหละครับ
ขั้นต่ำคือจักปีอะ คาดว่า
โอ้ย ก็สิบ่หลายปีอยู่ครับ
แม่นบ่
5-6 ปีพุ้นน่ะ
โอ้ โอ้
จนมีหม่องอยู่หม่องเซาหมดทุกคนพุ้นล่ะ
ครับ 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 โอ้ เพิ่นคือสิพัฒนาไปเรื่อยอยู่ดอก เพิ่นก็หาเงินมาเรื่อย
แม่นครับ
ก็มาพัฒนาเรื่อย พัฒนาไปเรื่อยเนาะ
เพิ่นพัฒนาองค์กรเพิ่นดีอยู่
ครับ ครับ ยอมรับ ยอมรับ ยอมรับฝีมือเพิ่น ไอเดียเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
โอ้ เก่งแฮง คือ
สอใจดี เพิ่นอยู่นี่นำแล้ว
แม่นครับ
บ่ให้ไปไสแล้ว
เพิ่นให้อยู่ ซ้ำเป็นผู้ดูแลให้เพิ่นแล้วเนาะ
ครับ
อยู่นำกันเป็นครอบเป็นครัวเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่น
มีหยังก็เอิ้นใส่ได้เบิดอยู่ในนี่
ครับ
ให้ได้เบิด
ก็คือเป็นประมาณว่าเป็นเซอร์วิสของอาณาจักรเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นเอิ้นเฮ็ดหยังเฮ็ดได้หมด
ได้ครับ ได้
ครับ ดูแล คือดูแล เป็นแผนกเมนเทนแนนซ์แน่ แผนกสร้าง แผนกแปลงเนาะ
แม่นครับ
ครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม กินข้าวครับ ครับ สวัสดีครับ
รถแห่ก็มี หมอลำก็มี นักร้องก็ดี มหกรรมความม่วนยุคนี้ ข้อยว่าต้องมีสาวน้อย ออนไลน์มาชม ซื้อบัตรติดลมบ่น้อย ม่วนซื่นไปกับสาวน้อย ทั่วทุกซอยนำต้องหาเฮ